อุ้ย holy shit โอ้ เออเลยล่อเออเลยเมื่อกี้
พี่
เอ้าเดินตกเอง
<laughs>
<laughs> ความ ความเหียกนี้
เราเข้าใจ โอ้
เอ้ยอีกแล้วตกอีกแล้ว
โอ้โห เจ๋งอ่ะ
<laughs> ยังไม่หยุดอีกเหรอ อ๋อหมายถึงกูเนี่ยยังไม่หยุดไปอีกเหรอ
หึ
<laughs> กูควรพอแล้วเนี่ย เอ้ยกูตกอีกแก <laughs> เอาเว้ยวันนี้
อ๋อ
เฮ้ยสีฟ้าอีกแล้วเหรอ เออเราก็อยู่สีฟ้านี่ว่ะเฮ้ยเมาเมาดึกแล้วเมา โอ้ยมันเอาไฟบอลมายิงบ้านเรานี่หว่าเฮ้ย เฮ้ย
ชิปชิปละ
เฮ้ย ว่าไงวัยรุ่นจัดไป
ไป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  เฮ้ยมันกำลังมาพี่มันกำลังมาเดี๋ยวพี่ทุบเลยเดี๋ยวผมดูให้เฮ้ยเดี๋ยวผมมีเชียร์เดี๋ยวผมทุบเอง
อุ้ยชิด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  เออเออเก็บหมดเก็บหมดเก็บหมด
อุ้ยอุ้ย
ได้ปะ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 เออตายว่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เอีย
อ้าวตาย
ให้มันคุ้มค่าหน่อยเออ
แต่มันก็มันก็พังละ
พังแล้วมาเอาแล้วโดนแล้วไอ้น้องเอ๋ย
เดี๋ยวได้รู้กัน บังอาจ
เกือบแล้วเกือบแล้ว อีกนิดนึงนะ บังอาจมาฆ่าเรา เราไม่ยอมหรอก
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวพี่ว่าจะอัปเกรดชุดอะ
อืม โอ้ ไม่พอ
อ้าวแท็บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีคนไปบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยแล้วเฮ้ยแล้ว
ทันวะทันวะ
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
เอาแล้ว
เออ ไม่น่ารอด
ชิปเป่งแล้วเฟสอยู่เฟสอยู่ เอาเป็นว่าไปตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ไม่น่ามีคน
ใช่
มีใครมาบอกด้วยนะ
โอ้เพชรเยอะด้วยอ่าฮะ
วูบฟุบห้าเม็ดเอง
เอ้า
<laughs> ดูเหมือนเยอะใช่ไหม
เห็น เออ
ห้าเม็ดเองปัดโถเอ้ยเฮ้ยเขียว
ชุดของเพชรก็ดีนะพี่ทึบ
เขียวแม่งมาวะ
ทึบดีกว่า
พี่ควรทำไงดีวะ
วิ่ง
รันตือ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 
run <laughs> อยากได้ sound effect เลยมากเลย
มีมีมีพี่มี
อ๋อ
รัน ตือตือดือดือ
อ๋อเฮ้ยอีกตัว เฮ้ยอ๋อ
ตือตือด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 ือ
อ๋อแล้วสีเหลืองก็ตายเดี๋ยวอย่างงี้
รันปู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 
ไอ้สีเขียวอ่ะเพราะว่ามันในนี่แล้ว โอ้ย
โคตรโหดอะบอกเลย <laughs> หลอกหลอกหลอก
เฮ้ยผมว่าได้อยู่นะตาเนี้ยโอ้โหแต่ สีเหลืองโคตรคุ้มอะบอกเลย
จัดมาไฟบอลลูกรัก
ไฟบอลที่ใช้แรกเลย
ฮาลู ใช้เหล็กแลกสี่สิบก้อนจ้า
เหล็ก อ๋อ
เฮ้ยเหมือนมีคนมากลางเว้ยเว้ย
ใช่เหรอ ไม่มีนะ
นี่ไงเจอตัวหนึ่งนี่ไง นี่ไง เอาไงล่ะเหลือง เหลืองเอาไงอ่ะ เหลืองก็เหลืองเถอะ
ยิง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 
เอ้ยไม่โดนเว้ย หนึ่งโดน มันไม่มีธนูเหรอ
มันไม่มีมันไม่มี
I drop the beat ตูม เอ้ยแค่นี้ยังไม่โดนเลยเหรอ อ๋อมันแหลก เอ้ย
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
นั่นแหละไฟบอลลูกรักของแม่
ไฟบอลโอ้โห ตายตายตายผมว่ามันตายเหลือสิบ
มันแหลกเว้ย <laughs> มันแหลกนี่หว่าอย่างนี้
ลาก่อนเรียบร้อย ไปเลยพี่วิ่งวิ่งไปเลยโหทางโคตรสะดวก
เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ในฐานกันสามคนนะพี่ ระวังนะโอ้โห
พี่บอกแล้วไอ้น้องอุ้ยอุ้ยตกเอง
โอ้โห เอ้า
<laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอ
กลับกลับเร็วกลับแม็ก
เดี๋ยวพี่เอาดาบให้ด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเมาเมาเมาสิบหกพอเนาะ
โอเค
โอเคเดี๋ยวพี่ไป โอ้ยไอ้แม็กเอ้ยสิบห้าละ หนูต่อทางเอ้ย
คิดถึงบ้านผมคิดถึงบ้าน กลับกลับบ้านไม่ได้
ทุกคนครับ ทุกคนครับ อยู่ข้างบนไว้นะครับ
โอเค โอเคครับพึ่ง
หน่วยสว่านกำลังลงไป
<laughs>
เตรียมรับบล็อก
ลงอ่ะ ลงไปเอาเอ็มมาล
ไอ้น้อง สีเขียวน่าบุกมากเลยค่ะ
ใช่ใช่เฮ้ยเฮ้ยพี่ผมว่าบุกได้นะ
เฮ้ย จะเอาไหมเนี่ยบล็อกเลย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วผมไม่รู้ผมไม่สนผมไปทีเดียวแล้ว รู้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 โอ้ยไปแล้วเดี๋ยวกลับกลับกลับ ลืมไปว่ามันมีหลายตัว
เฮ้ยเดี๋ยวพี่นี่นี่นี่
ไปกลับ กลับเถอะพี่ผมมีเอ็มรอ
เฮ้ยเหลือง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  ไอ้ drop the beat
ผมกลับแล้วนะผมไม่สนแล้วผมกลับแล้ววิ่งวิ่งเฮ้ยไหวเปล่าลุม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 หมาหมูหมาหมูสู้ตาย
เอ้ยเก็บไปอีกอ่ะอ่ะเอาบล็อกไปเอาบล็อกไปต่อทางให้มันดีๆนะลูก
เออนั่นแหละ โอเค ไหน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 
พี่กลับด้วยอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
โอเคครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเขียวเขียวพี่รอเล่นพี่รอเล่นพี่รอเล่น
<laughs>
I just kidding man you know kidding yeah so cute man
สู้ ไปแล้วครับกลับบ้าน
เฮ้ยเราต่อไปเอาอันนี้ก็ได้นะ
เอาเหล็กเพชรนะ
ใช่เลย
โอเคได้ ชึบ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 
เหลือง
โอ้ของ
เอาสีฟ้าเรานี่หว่า
เต็ม
เฮ้ ไอ้ยะ <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ทองเนี่ยทำอะไรได้มั่งเนี่ย
ตืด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 ทองเหรอ
ตึ๊ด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 
ทำธนูได้ <laughs> จะมาไหมเนี่ย จะมาก็มา
เดี๋ยวนะ สปีดสอง
ขำมัน
อะไรอะ
ไอ้นี่ไง มันมันชวนพี่ไฟ
คอมอนไฟมี
มันชวนพี่ไฟเว้ย ไม่ไฟเว้ย กลับบ้าน go home you know ไปนอน <laughs> ง่วงช่วงนี้ง่วง จบงานอากาเซ่ดึกนิดนึง ช่วงนี้ไปพารากอนบ่อย
เออวัน
หลอกหลอก
วันนี้มีนี่ด้วยนี่อะไรอะเท่าแก่น้อยอะ
ใช่ ใช่ อุ๊ปส์มันมีอุ๊ปส์ด้วยนะ
อุ้ย
อุ๊ปส์
อุ๊ปส์อุ๊ปส์ อุ๊ปส์อุ๊ปส์อุ๊ปส์เออเราผมจะทำอะไรวะ
<laughs> มินิเกม สี่สี่หันษาปาทังก้าปาทังกี้
คือ
สี่สี่หันษาไง
ซีซีอ๋อ โอ้โห
หันษาเลยช่วงนี้
สุดยอดอะ
ดีนะไม่หันสี่ เฮ้ <laughs> หลอกๆนะ ตอนนี้อยู่เหลืองอะ
เฮ้ย เอเมอรัล เอเมอรัลเต็มเลยตรงกลาง เอาไงดี drop ไปก่อน สีพี่อยู่เหลืองใช่ปะเฮ้ย
ชิด ลั่นตื้อตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้อดื้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าก็มีข้างหน้าก็มีตื้อตื้อดื้อ
ไหนไหนไหนเดี๋ยวไปช่วยกำลังไปช่วยกำลังไปช่วยลงมาแล้ว
ลั่น
เฮ้ยผมไม่น่าลงมาเลยอ๋อเกือบตาย
ขึ้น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 
เฮ้ยมีตัว
ขึ้นขึ้นขึ้น
อ้าวของอย่างเยอะเลยตาย
เฮ้ยลั่นตื้อตื้อดื้อดื้อตื้อตื้อดื้อตื้อตื้อดื้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลั่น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 ว้า ของตรู
โอ้โห
ลั่น
ต่อไปเอานี่ก่อนดีกว่า
รันบี
เพชร
ที เอส อะเคยฟังเปล่า
ไม่
ผ่านละผ่านละ
<laughs> สีอื่นเดี๋ยวรู้กัน บางอาจ บางอาจมาก
เดี๋ยวจะได้รู้ปืนเดี๋ยวได้รู้ปืนอีกนิดนะ
เดี๋ยวรู้ดาบ
<laughs> นี่มุกหรือเปลือกหอย วิ่งเข้าไปในฐานแล้วก็ไปขโมยได้ป่าวะ
หัน
เออ
<laughs> เฮ้ยพี่
ว่าไง
ยาไอ้นี่ไงยาล่องหนลองเล่นดูปะ
บ้าชุดเกราะมันลอยปะแม่งเอ้ย
ไม่ไม่ก็ถอดชุดก่อนไง
ถอดไม่ได้
อ๋อถอดไม่ได้เหรอ
ลองแล้ว
อ๋อแล้วไอ้คนที่มันเอาไอ้นี่มันทำไงอะ
มันก็ใส่แล้วมันก็เนียน
<laughs> เนี่ยยังไงวะ อู้ของยังโหด
โอ้อุตาอุตาเฮีย
โอ้ อู้ อู้
อุตา
โอ้โห
กลับบ้านเร็ว go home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 
โอ้ get out run ตึง
<laughs>
เฮ้ยจะตาย
อุ้ย บินต่อหน้าต่อตาเลยลูกเอ๋ยมันมาเว้ยมันมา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 เอาไงดีเอาไงดี
มันมานี่มาถาเราเหรอ
เออดิ
โอ้ยชิบมาแล้วมาแล้วมาแล้วไหนไหนเดี๋ยวผมจะเสี่ยงตาย นี่นี่แน่นี่แน่ตกไป
เออล่วงไปเฮ้ยหลังเข้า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 เอื้อ
นี่แน่นี่แน่ เฮ้ยตกดิตกดิไม่ตกวะโอ้โห
สามสองหนึ่งเอ้ยเอ้ยตายปะตายปะตายปะ
จะรอดไหมอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันทุบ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 
โอ้เรียบร้อยจีจี
มันทุบมันทุบมันทุบตัวนึง
เฮ้ยผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
มันทุบตัวนึงมันทุบตัวนึงมันทุบตัวนึงอุ้ยพี่ถุงเวลาอยู่พี่ถุงเวลาอยู่
ผมทุบอยู่ผมทุบอยู่ ตายดิตายดิตายยากกันอ๋อไม่รอด
<laughs> ลั่น